ตอนนี้
รอป้าปื้มค่ะ กับซาร่า
วอลเลย์บอลเวิลด์กรังด์ปรีซ์ไทยกับเยอรมันจบแล้วนะคะ เราแพ้อะ
มันมาก
แต่สนุกมากสองลูกนั้นสนุกมากๆตอนนี้ข้างหลังเป็นรถของนักวอลเลย์บอลแต่ตอนนี้ป้าปื้มยังไม่ออกมา รอป้าปื้ม
รออยู่ค่ะ
แล้วก็รอใครคะรอใครบ้าง
ซาร่าค่ะ
รอซาร่ารอออนอุมา
รอกัปตันกีฟค่ะ
ใครอีก
นึกไม่ออก
ทัดดาวทัดดาว
ทัดดาวบุษยาอ๋อไม่ใช่
แค่นี้นะคะ ก็รอฝนเมื่อกี้ฝนตก
มาริกา
มาริกาเมื่อกี้ฝนตกอัมพรด้วย
อัมพรยะผา อีกมะมี่มะมี่
อ่ะยังพูดไม่จบ มามี
อุ้ยเก่งมาก
น่ารักมาก ตอนแรกออกมาฝนตก ก็ยังไม่ไปไหน ให้อาป้ากับมาม่าไปที่รถก่อนแต่ตอนนี้เป็นใจมากฝนหยุดตกแล้วเราจะรอจนกว่าป้าปื้มจะออกมาแกงป้าปื้มจะออกมานะคะ
แต่เยอรมันไปแล้ว
เดี๋ยวมันไปแล้ว
ต้องเถอะ อืม
เราก็รอต่อไป
นะบ๊ายบายค่ะ
ค่ะ